มันจองเขาที่เฮาอยู่ไปย่างไปมันก็จองก็ยืดจั่งซี้แหละวะ ให้มันมีแรงนะ กิจนิมนต์ไสก็ไปบ่ได้ บ่สะดวกในการเดินทาง บ่สะดวกในการไปร่วมกิจกรรมนำเพิ่น ภาวนาเบิ่งอาการเจ็บป่วยเจ้าของอยู่นี่ <coughs> งอมๆแง้มๆ บ่ทันถึง60ไปไสบ่ได้ 70 80ก็ได้เล่นขี้เล่นเยี่ยวเจ้าของแล้ว บอกหลวงพ่อสุภาพเพิ่นโทรมาคุยให้ฟัง มันมีพระเคยมาจำพรรษาอยู่หนองกระโพง รุ่นเดียวกับเพิ่น จำอยู่2พรรษานะ อยู่วัดในกรุงเทพฯเพิ่นเด้ เราป่วย แล้วก็เลยเบิ่งเฟซ เบิ่งไปเบิ่งมาองค์นี่เป็นตาน่าสงสารแท้ เห็นเฟซหลวงพ่อสุภาพ เพิ่นใส่โปรไฟล์ น้ำตาย้อยลงมานะ ได้โทรมาถาม โทรมาถามก็ถามไถ่ไล่เลี่ยงกันเบิ่งนั่น เอ้ย เคยรู้จักกันเพิ่นว่า เคยรู้จักกัน ตั้งแต่สมัย โอ้ย โดนแฮงหลวงพ่อสุภาพเพิ่นว่า เพิ่นมาจำพรรษาอยู่หนองประโพง2พรรษา แล้วก็ช่วงหลวงพ่อสุภาพอยู่หนองประโพงพอดี แล้วก็จากกันไปเลย เลยบ่ได้ติดต่อ บ่ได้ฮู้ข่าว บ่ได้เห็นกันอีกเลยว่าซั่นนะ ไปเบิ่งโปรไฟล์เห็นในเฟซโปรไฟล์เพิ่นนี่คือเป็นตาสงสารแท้ เพิ่นนั่นได้โทรมาถาม <laughs> โทรมาหานะ จึงได้สอบถามไล่เลี่ยงกันเบิ่ง เคยอยู่นำกันมา เพิ่นนั่นป่วย บาดป่วยอยู่โรงพยาบาล เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะ โอ้ย ขี้เกียจขี้เหี่ยวขี้หยังอยู่โรงพยาบาลนั่นแหล้ว เราว่า หมอเขามาบ่ทัน พยาบาลมาบ่ทัน ขี้ออก ฉันข้าวก็ฉันหลายบ่ได้ บ่กล้าฉันหลาย ย้านมันขี้หลายว่าซั่น <laughs> โอ้ มันแต่หามาถืกเฮาสิว่าจั่งใดน้อหลวงพ่อ <laughs> หลวงพ่อสุภาพเพิ่นว่า ผมคือกันแหล้ว นอนอยู่โรงพยาบาลเพิ่นว่า อยากออก อยากยืดหยุ่น อยากย่างแหน่จักหน่อย ว่าสิลุกขึ้นย่าง พยาบาลเขาก็บ่ให้ย่าง สิไปไสล่ะ เขาว่า หลวงพ่อ เขาว่า สิไปห้องน้ำ บ่ต้องไปหรอก บ่ต้องไปหรอก เขาว่า สิไปขี้ เขาว่า ขี้นี่ล่ะ สิเมี้ยนเองดอก เขาว่า <laughs> แล้วก็ไปหาอันกางเกงในกระดาษไว้ใส่ว่า <laughs> ขี้ใส่โลด เขาว่า สิเมี้ยนเองดอก เขาว่า มื้อหนึ่งมันมา แก้ถุงเอาเยี่ยวไปทิ้งแล้ววะ มันลืมปิดแล้ววะ มันลืมปิดก้นถุงว่าซั่น โตก็บ่รู้จักแล้ววะ เยี่ยวออกก็ไหลเต็มไปเบิด <laughs> ห้องพยาบาลแล้ววะ <laughs> มันมาก็มาก้มเช็ดแล้ววะ ห่วย พวกเขาเรียนพยาบาล เขาเป็นพยาบาลนะหลวงพ่อ มันอดทน แต่เด้ เฮาสิเห็นได้บ่ขี้เยี่ยวผู้อื่นว่าซั่นดอก ว่าเป็นกรรมฐาน ฝึกกรรมฐาน มันสู้เขาบ่ได้เด้ <laughs> ว่าซั่น จั่งว่าบัดเขาอารมณ์เสียเว้าบ่ม่วนแหน่ก็อย่าไปโทษเขาเว้ย เขาต้อง คำว่าผู้ดูแลผู้บริการพยาบาลนี่ก็มีประมาณให้เขาแหน่เนาะ เขาก็คนมีกิเลสคือกัน บางเทื่อก็ได้รับคำเว้ากระทบกระทั่ง จากญาติผู้ป่วยนี่ก็สำคัญเด้ เห็นบ่ ตอนไปเฝ้าพ่อใหญ่ปุง ญาติผู้ป่วยมันก็เข้ามาหลายๆ ถึงช่วงเวลาเยี่ยมนะ เข้ามาหลายๆ มาก็ไป โอ้ย เว้าว่าญาติเพิ่นบ่ดีขึ้นจั่งซั้นจั่งซี้ เว้าโหวกเหวกโวยวาย เหมือนกับบ่พอใจพยาบาลเขา บ่แม่นเป็นภาระตั้งแต่กับผู้ป่วยตั๊วนี่ ต้องแบกภาระกับญาติผู้ป่วยที่บ่เข้าใจอีกตั๊วนี่ว่า ลางเทื่อก็คิดเห็นใจเขาอยู่นะ เรื่องนี้ก็ได้ คือจั่งเฮาไปนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลตอนนั้นคือกันนะ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด เป็นโรคแอลกอฮอลิซึม ช็อก เอาไปโรงพยาบาลบาด ยามมื้อคืนมาอาละวาดบาด โอ้ย เตะเตียงวุ่นวาย ด่าพยาบาลโคตรพ่อโคตรแม่บ่ยังเนี่ย ด่าเขา ว่าจั่งใด เขาก็ ตาใจเย็นๆ ตาใจเย็นๆ ตาบ่แม่นจั่งซั้น เขาก็สิ เขาเว้าม่วน มันก็สิล่อไปผูกแขนผูกขาใส่เตียงพยาบาลไว้ เขาเว้าม่วน โอ้ เขาก็เอาว่าซั่นนี่ล่ะ เตะคนไข้เตียงอื่นติเนาะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ เฮาก็ โอ้ เฮาก็นั่งนอนพิจารณาอยู่ ปวดก็ปวดเด้ คืนแรกของการไปนอนโรงพยาบาล ตอนนั้นกำลังปวดแบบรุนแรงเลยแหละ ต้องเอาประคบเย็นมาประคบหม่องมันปวดไว้นะ หมอนั่นก็อาละวาดบาด โอ้ย เตะเตียงปึ้งตั้งตึงตั้งเด้อ จั่ง โอ้ เขามีอุปสรรคในการทำงาน ก็ต้องอดทนต่อสู้กับหลายอย่างหลายแนว หัวใจเขาก็คนมีกิเลสคือกันเนาะ บางเทื่อมันก็มีความเสียใจบ้าง บางเทื่อก็มีความดีใจบ้าง โลกมันเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าอย่าไปโทษเขาว่าเขาบ่เฮ็ดบ่ดีนำ กับคนป่วยนั่นนะ ตั้งแต่เราเป็นลูก ยามแม่ป่วยเฮ็ดดีกับแม่กับญาติส่ำใด เราก็คิดเบิ่งเรานะ แฮ่งสายเลือดผูกพันคักตั่ว ย้อนมาเบิ่งเรา เราเฮ็ดดีกับพ่อกับแม่ส่ำใด เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวได้ส่ำใดนี่ก็ย้อนมาเบิ่งเรา บอกจั่งซั้นบ่ถูกแหล้ว มันหน้าที่เขา เออ หน้าที่เขาก็เฮ็ดสุดยอดของเขาแล้วเดะ ฟังแต่หลวงพ่อเพิ่นว่า สิไปไสหลวงพ่อ โอ้ย อยากลงย่างไปเข้าห้องน้ำ บ่ให้ย่าง บ่ให้ย่าง บ่ทันได้ย่าง สิไปหยังล่ะห้องน้ำ ไปขี้ เพิ่นว่า ขี้โลด ขี้โลด สิเบิ่งเอาเองดอก สิเมี้ยนเอาเองดอก เขาว่า <laughs> สำคัญคือกันในเรื่องนี้ก็ได้เนาะ จั่งว่าต้องเอาใจเราใส่ใจเขาเบิ่งนำ ก่อนสิเว้าอิหยังออกมาก็ดี ก่อนสิเว้าให้ผู้อื่นได้ยิน อยู่ใกล้กันก็ศึกษาอุปนิสัยกันนำนะ มันรู้จักนะ อยู่ใกล้ครูใกล้อาจารย์ก็รู้จัก เพิ่นเว้าแบบนี้ เป็นแบบนี้ เพิ่นแสดงกิริยาแบบนี้ เป็นแบบนี้ สิได้รู้จัก สิได้เข้าใจ คือจั่งบอกแม่ใหญ่ตึงนั่นน่ะ เป็นหยังจั่งบ่เว้นมื้อมาแหน่ <laughs> มาหยังคุมื้อแท้ เห็นหน้าแล้วกินข้าวบ่แซ่บ <laughs> บ่เครียดก็สิไปอาดลาดเลยเนาะ <laughs> บ่ไปหรอก มันเห็นหน้ากูแล้วมันกินข้าวบ่แซ่บ <laughs> อยู่นำกันมา 20 กว่าปีแล้ว ก็ได้เรียนรู้อุปนิสัย ศึกษาคำเว้าอิหยังเพิ่นก็ <laughs> กินบ่แซ่บก็ดีแล้วหลวงพ่อ หลวงพ่อสิได้จ่อยแหน่ก็ว่า <laughs> มันคือ เนาะ ถึงเนาะ <laughs> มีหยังหรอก มันก็ตายหนีจากกันเท่านั้นน่ะ สิเอาอิหยัง จั่งว่าเอาที่เว้าให้ฟัง เทศน์บอกแนะนำนี่ บ่แม่นเทศน์บังคับให้เชื่อเด้ เทศน์ให้ฟัง ฟังแล้วก็ลองเอาไปวิเคราะห์ เอาไปพิจารณาเบิ่ง หลวงพ่อเว้ามันแม่น มีเหตุผลเป็นจริงตามเพิ่นเว้าได้บ่น้อ ว่าซั่น คือความเจ็บ ความป่วย อาการเหล่านี้มันเกิดขึ้น เกิดขึ้นอยู่ไส เกิดขึ้นอยู่นำกายเฮานี่ล่ะ ร่างกายเฮานี่ล่ะ บ่ได้เกิดขึ้นอยู่หม่องอื่นดอกนะ แต่กี้เฮาเกิดมันคือทุกข์แท้ เป็นหยังมันจั่งทุกข์ ทุกข์ที่ว่ามันเป็นของเฮา ถ้ามีของเฮาเข้าไปนำมันน่ะทุกข์โลด บ่ว่าวัตถุสิ่งของ เทือกสวนไร่นา ทุกข์นำมันโลด เพราะว่าเป็นของเฮา มันเฒ่าหนึ่งแต่กี้ โอ้ย ของกินมันก็หายากเนาะ ผู้เฒ่าโบราณบางอย่างก็เชื่อบ่ได้ อย่างปลูกไม้ผลจั่งซี้ มันบ่อยากให้ปลูกเลยเด็กน้อย ผู้หนุ่มผู้น้อย อย่าไปปลูก มันสิอายุสั้น ไผพาเขาขึ้น แต่กี้มันหากินยากเด้ บักม่วงสุก <laughs> โอ้ย ยามลมมา หน้าบักม่วงสุก บักม่วงอกล่อง อยู่วัดปะโนนนานอน เขาเจ้าปลูกไว้หลายแท้เด้ เด็กน้อยเต็มเลย ไปถ่ายญาติบักม่วงโลนกันนั่นนะ <laughs> ตับลงมานี่ ปุ้มไปใส่หน่วยหนึ่งนี่ สามคนสี่คนพุ้นน่ะ <laughs> บักกำบักม่วงนั่น หมู่ตำลูดไปพุ้น มือบักม่วง กำบักม่วงเละเบิดบักม่วงนั่นว่านั่นนะ ยังเอามาล้างอยู่เลย บ่ได้กินง่ายเลยบักม่วงสุก นาพ่อใหญ่นั่นลาวก็มีบักม่วง ลาวก็มักปลูกบักม่วง นำคูสาลาว ยามบักม่วงสุก ม่วงเป็นหน่วยนี่ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายใกล้นาลาวมาสิได้ หนีไปไกลมาเลี้ยงนำบ่นี่ ลาวว่า มาย้านเด็กน้อยไปลักกินบักม่วงลาวนะ มันมาตายบัดนี้เพิ่นอ่านประวัติเลาบัด โอ้ย เป็นคนให้ทาน มีศีล เข้าวัดเป็นประจำ วันพระ วันอุโบสถ <laughs> ตัวใหญ่เลยล่ะ ตอนเลาตายแต่ก็ได้ บ่แม่นดอก ลาวบ่แม่นคนมีให้ทานดอกว่า กูเป็นเด็กน้อยไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายใกล้ต้นบักม่วงลาว ลาวยังไล่กู ว่าซั่น คิดในใจ พิจารณาเบิ่งเนาะ ย้อนว่าเป็นของเฮา ก็เลยบ่รู้จักแบ่งปัน คนเกิดมามันก็มีความเห็นแก่ตัวอยู่ใน นั่นน่ะ เพิ่นเรียกว่าทิฏฐิมานะ ยึดมั่นในความคิด คิดว่ามันเป็นของเฮา ก็เลยบ่รู้จักแบ่งปันกันนะ จั่งว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนให้รู้จักแบ่งปัน บาดก็เลยมาเว้าการแบ่งปันให้ฟัง เฮาก็แบ่งปันอยู่ ความคุ้นเคย ความสนิทสนม ญาติพี่น้อง คนใกล้เคียง ถูกจริตนิสัยกันก็แบ่งกันกินได้อยู่ แต่ผู้อื่นเฮาแบ่งให้บ่ได้นะ แต่ว่าการแบ่งปันในทางพุทธศาสนา เพิ่นแบ่งปันให้ผู้อื่นก็ได้ บ่ได้เป็นคนสนิทสนมชิดเชื้อกับเฮา แต่ว่าก็แบ่งปันได้นะ ให้ได้นะ ถ้าเขาทุกข์ด้อยโอกาสมา แบ่งปันกันได้นะ จั่งว่า โอ้ หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนานี่ ผู้ใดเอาไปใช้ เอาไปเฮ็ด เอาไปทำนี่ บ่ธรรมดาปานใดเด้ จั่งว่ามีโอกาส บ่แม่นมีโอกาส มีโอกาสเข้ามาในพุทธศาสนา สมมุติบวชเป็นพระนี่ ก็เลยได้เรียนรู้ ได้ซึมซับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จากครูจากอาจารย์ เรียนรู้แล้วก็มาปฏิบัติเฮ็ดนำทำตามพร้อมเด้ มาปฏิบัติเฮ็ดนำทำตาม ขัดเกลากิเลสเจ้าของ บ่ให้มันมีอำนาจมาควบคุมบริหารกายใจของเฮาได้นะ พอฮู้พอเข้าใจบางอย่างก็ผ่านมาได้ บางอย่างก็ก้าวข้ามมาได้ด้วยสติด้วยปัญญา ก็เลยเอาสิ่งเหล่านั้นมาบอกให้ญาติให้โยม ให้ลองเอาไปคิดเบิ่ง กับสิ่งที่เฮาเฮ็ดมาแต่ดั้งเดิมแต่เก่าก่อนนั้น มันเป็นจั่งใดกับเรื่องใหม่ที่เฮาได้ยินนี่ ได้ยินใหม่ๆ ว่าโตตนบ่แม่นของเฮา เข้าของเครื่องใช้มวลหมู่นี้ก็บ่แม่นของเฮา ผู้ลางคนแพงยึด คือจั่งเทือกสวนไร่นา เห็นบ่ แต่กี้ก็เป็นของพ่อแม่เฮา ก่อนพ่อแม่เฮาสิได้เป็นเจ้าของก็ของปู่ของย่าเฮา ก่อนปู่ย่าเฮาสิได้เป็นเจ้าของก็ของทวดเฮา เรื่อยแล้วเฮานับไปบ่ได้เลยบาด นับไปบ่ได้ บาดมันยุคของเฮา บาดพ่อแม่เฮาเบิดไปก็เป็นของเฮา เห็นบ่ บาดเฮาเบิดไปก็สิตกไปเป็นของลูกของหลานไป ตกไปเป็นของผู้อื่นไป ถ้าได้ขายตกทอดกรรมสิทธิ์ให้กับผู้อื่นก็สิเป็นของผู้อื่นไป เห็นบ่ มันบ่มีผู้ใดเป็นเจ้าของแท้เด้ มาไล่เบิ่งคักๆ แต่ว่า โอ้ย แต่ว่าเฮามันทุกข์กับมัน เสาโฉนดอันเดียวเนี่ยทะเลาะกัน ผู้ลางคนอยากได้บาด ยับหน้ายับหลังอยู่ว่ามันอยากได้ <laughs> แต่ก็มีว่าซั่นนะ แต่ก่อนอยู่เป็นเด็กน้อย โอ้ย แม่ใหญ่ลาวทุกข์นำเฮือนข้างกัน จนมันล้อมรั้วบ้านบ่อย ยับเข้าอยู่เรื่อย <laughs> แต่ก่อนก็บ่ค่อยมีหลักโฉนดอิหยังดอก เสาไม้แก่นนั่นล่ะ ปักมุมนั่น ปักมุมนี่ไปนะ นี่คิดว่าเจ้าของสิบ่หนีจากมันจักเทื่อนั่นนะ เพราะว่ามันเป็นของเฮา ก็อยากขยาย ขยับ อยากได้ไปนั่นนะ สังเกตเบิ่งติล่ะ เห็นบ่ เฮาปลูกต้นไม้อิหยัง ได้ผักสิงไคเหง้าหนึ่ง มั่งใส่แดนดีๆ ที่ดี <laughs> โบราณจักเป็นอิหยัง ได้ข่าเหง้าหนึ่ง มั่งใส่แดนดีๆ ที่จริงหม่องแดนนั้นแม่นหม่องใช้ร่วมกันเด้ มันบ่แม่นหม่องสิไปปลูกต้นไม้ใหญ่เด้ ตามกฎหมายเขาบ่ให้ปลูกต้นไม้ใหญ่เด้ แดนน่ะ ถ้าตามกฎหมายอีหลีปลูกแดนนี่ก็ต้องห่าง 2 เมตรขึ้นไป 3 ถึง 3 เมตรพุ้นเด้ ตามกฎหมายเขตแดนนั่นนะ บ่แม่นว่าผู้ใดทันอันใดสิไปปลูก มันของใช้ร่วมกันนั่นนะ เขตแดนนั่นนะ <laughs> นี่ตามกฎหมายเขาเป็นแบบนั้น เขาจะมีกฎหมายมาไว้บังคับให้คนมันอยู่ร่วมกันได้ ย้อนความอยาก ย้อนความว่าเป็นของเจ้าของนั่นนะ สำคัญ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานพู้นแหล้ว บ้านนอกเฮาก็บ่ธรรมดาเด้ น้ำใส่คาย้อยใส่กันก็บ่ได้เด้ เฮือนแดนเดียวกันน่ะ ก็จักสิมันสิย้อยไปไสเนาะ <laughs> ใส่คาย้อย มันคือว่า คนในเทศบาลหรือตัวเมืองเขา ใจเขาสปอร์ตกว่าพวกเฮา เฮือนตึกเขาติดกัน แทบสิแยกบ่ออกพุ้นนะ เขาก็อยู่นำกันได้นะ หมู่เฮาน้ำใส่คาย้อยใส่กันก็บ่ได้ ย่าง นี่คือความหยัง ยึดว่าเป็นของเจ้าของ ตั้งแต่สิ่งของทางนอกยึดส่ำนี้ก็ยังทุกข์แล้วว่าจะต้องทะเลาะเบาะแว้ง ต้องเป็นเรื่องเป็นราวกันเกิดขึ้นนั่นนะ สุดท้ายก็บ่มีผู้ใดได้ไป มีก็ทุกข์นะ ทุกข์นำมัน ทุกข์ย้านเขาเอาเปรียบ ทุกข์ย้านเขายับเอาของเจ้าของ ทุกข์อยากได้ของผู้อื่นเป็นของเจ้าของ ทุกข์บ่ฮู้จักว่าเฮาสิตายหนีจากมัน หรือจั่งซั้นมันก็อันตรธานหายไปจากเฮา สิ่งของเข้าของเครื่องใช้มวลหมู่นี้ล่ะ เห็นคือเว้าให้ฟัง ตอนนี้มันเป็นของเฮา อีกหน่อยก็สิตกเป็นของลูกเฮา ตกทอดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไป มันบ่มีผู้ใดเป็นเจ้าของแท้นะ มันเป็นของใช้ชั่วคราวซื่อๆ มันเป็นสมบัติกลางๆ เป็นของโลก เป็นสมบัติของโลก ผู้ใดเกิดมาก่อนก็มาบริโภคก่อน คือพ่อแม่เฮาก็มาบริโภคก่อน มาขุดมาไง่ มาจับมาจองเอา ตก เพิ่นเบิดเพิ่นแล้วก็ตกฮอดเฮา โอ้ย ย้านบ่มีมูลมังแบ่งปันให้ลูกให้เต้า ย้านมันบ่พออยากพอกิน เห็นบ่ ทุกข์ ก่อนสิมีก็ทุกข์ ดิ้นรนขวนขวายหานี่เพื่อผู้อื่นบ่ได้ บ่ได้เพื่อเจ้าของเลย ทุกข์ ทุกข์ยากส่ำใด หามาได้บัดนี้ก็น้อยก็ตายหนีจากมัน หมู่เฮานี่ก็สืบต่อบาด งอมาหาร่างกายสังขารเจ้าของพิจารณา ก็แบบเดียวกันกับไฮ่นาเทือกสวนนั่นล่ะ เฮาบ่ได้เป็นเจ้าของมันอีหลีเลย เป็นชั่วครั้งชั่วคราวซื่อๆ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิใช้ประโยชน์มันได้บัด ยามมันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ผู้ที่สร้างประโยชน์ให้มันได้ก็คือผู้ทำตามศีลตามธรรมเท่านั้นเด้ ใช้ร่างกายเป็นประโยชน์ เฮ็ดจั่งใดจึงใช้เป็นประโยชน์ ใช้ไปทำให้มันเกิดมีคุณภาพ เฮ็ดจั่งใดจึงสิมีคุณภาพ ก็เฮ็ดนำศีล จั่งซี้ล่ะ บ่ใช้กาย บ่เอากายอันนี้ ยามมันแข็งแรง บ่เอาไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต บ่เอาไปประพฤติผิด ลักขโมย โกหก หลอกลวง ดื่มเหล้า จั่งซี้นะ นี่ผู้ใช้เป็นปานนั้นนะ มันก็บ่มีโทษปานนั้นนะ ถ้าใช้บ่เป็นมันก็มีโทษ เห็นบ่ล่ะ บ่ทันตายก็เป็นบ้าแล้วเด้ ผู้กินเหล้า เห็นบ่ ใส่เข้าไปบางทีผู้ละขวด บางแง่บางทีมันลืมกันเลยเด้ <laughs> หมู่ก็ลืมหมู่ ผัวเมียก็ลืมกันพุ้นแหล้ว แล้วมันบ้าเด้ บ้าเหล้าพวกนั้นน่ะ อย่าไปซ่ามันบ้าเหล้า เห็นบ่นั่น บ้าเด้ บ่ทันได้ตายเด้นั่น เพิ่นนั่นนะ นั่น ผู้ใช้ร่างกายไปเกิดโทษ เกิดอันตราย เพิ่นนั่นนะ ยังบ่จบบ่สิ้นเด้นั่น บัดตายไปมันสิไปใช้โทษมันอีกอยู่เด้ เพราะว่ากินเหล้าเมาแล้วก็ขาดสติ ไปพุทธาวาท เว้าคำหยาบ ด่าทอผู้อื่น หมิ่นประมาท โน่นนั่นนี่ แถมบ่ฮู้จักสถานที่ที่เอาไปกินไปดื่มอีก ในวัดในวาก็บ่เว้นบ่ว่างนั่น สร้างบาปให้เจ้าของอยู่เนี่ยบาด ตายจากมนุษย์ตกนรกอยู่จักเท่าใดหมื่นภพหมื่นชาติแล้วบาด เขาเอาน้ำทองแดงกรอกปากอยู่หั่น เป็นตาตายอ่องโอดโอยอยู่ก็บ่ตายจักเทื่อ ตายจากเบิดจากนรก มันเกิดเป็นเปรตบาดนี้ <laughs> เกิดเป็นเปรต เปรตจำนวน 22 จำพวก มีสองจำพวกนี่สิกินคากกินถุยของคนนะ กิน ตายจากเปรตมา มาเกิดมีรูปมีนามเป็นภพ เกิดเป็นสัตว์ก็เป็นผีบ้าบาด เกิดเป็นคนก็เป็นคนบ้า วิกลจริตเสียบ่เต็มเต็ง มันเป็นมาแต่เกิดเป็นตัว มันบ่คนบ่พอบาท เห็นบ่เฮาว่านั่น นี่ก็โทษของการดื่มเหล้าเด้นั่น ไปเกิดเป็นหมาก็เป็นหมาบ้าบาด <laughs> ไปเกิดเป็นควายก็ควายบ้าบาด เห็นบ่ควายบ้า โอ้ย น้ำลายฟูมปากคือกันดอก ควายบ้าก็ได้ บ้ากำลังบาด โอ้ย ฝนตกมาเห็นหมู่ย่างกายหน้าเนี่ย หาว สิดกันแท้ สิดกุมไม้ปึ้งปังปึ้งปังแล้ว บ้ากำลังบาด ควายก็ได้ เห็นบ่ มันบ่จบแต่ภพแต่ชาติ มันจำบ่ได้แล้ว แต่ว่าตอนปัจจุบันปรากฏขึ้นนะตอนนั้น มันสิหาความสุขไสล่ะได้ โอ้ย เกิดเป็นหมาบ้า เขาก็ไล่ฆ่าไล่ยิงอยู่บ่ปานนั้น เห็นบ่ เกิดเป็นคนบ้าก็ย่างซกๆซกๆ ไอ้ถุงเสื้อผ้าบ่ใส่นำตลาด อยู่โรงพยาบาลบ้ามันสิได้น้อยแต่บ่ ใส่กรงไว้คือขังเสือขังนกตั๊ว ผู้อ่อนแอเนี่ยก็มีเจ้าพ่อพร้อมเด้ อยู่ในโรงพยาบาลบ้านั่น มีลูกน้องคอยบีบคอยนวดให้ สถานที่นอนก็ดีกว่าหมู่เพิ่นเด้ อยู่นานบ้าในหั่นก็ธรรมดาบ่ แต่ว่ามีอำนาจมืดอยู่เบื้องหลังคือกันนั่นแหล้ว <laughs> จั่งว่า โอ้ จั่งว่าเฮาเบิ่งเอา จั่งว่าบอกให้ฟัง บอกให้คิดนั่นแหละ ผู้ใดคิดได้ก็ไปปรับเปลี่ยนใช้เบิ่ง เฮ็ดจั่งใดก็จั่งสิใช้ประโยชน์ของร่างกายนี่ให้เป็นเส้นทางที่ไปสู่แห่งความสุขได้ ทั้งโลกนี้และโลกหน้า เป็นสุคโตผู้ไปดีมาดีเบิ่งกันนะ คิดเอานะบาด คิดได้แล้วก็ศีลติล่ะ เบิ่งเอาติล่ะบาด เบิ่งศีลเบิ่งธรรมอยู่นี่ติล่ะ โอ้ย ใจแม่นเบื่อพวกมีลูกนี่เว้ย <laughs>